สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราสองคนน้ำฟ้า
พลอยบีหนึ่ง
มาในรายการ
เบเฮกอืด
VETTECH อื้ด วันนี้ค่ะพวกเราสองคนมา กินลูกชิ้นป้าทวี
ป้าทวีค่ะ
ป้าทวีเป็นลูกชิ้นปลาทอดที่อร่อยที่สุดในมอเกษตรเลยเวลาพวกเราเรียน
ใช่อร่อยมาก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 
Gen Chem เสร็จใช่ไหมต้องไปเรียนเรียน Gen Chem ที่สรสามก็จะเดิน
เราจะย้ายไปเรียนสรหนึ่ง
เออสรหนึ่งจะเดินผ่านป้าทวีทุกวัน แล้วก็ต้องกินทุกวัน ถึงแม้ว่าไหนไม่หิว ก็ต้องเดินเข้ามากินเพราะว่ากลิ่นหอมมากมากไป
โฆษณาหรือเปล่าคะ
ดู ไม่ไม่ไปดูจริงๆไปค่ะเชิญ
ไม่เลย เชิญค่ะ
นี่ค่ะ
นี่คือลูกชิ้น
นี่คือ
อันนี้นี่คือป้าทวี
นี่คือป้าทวี
นี
ป้าทวีนี่
่ ป้าทวีกับเหล่าลูกชิ้นของป้านะคะ
ของป้า
น่ากินมากมาก
ลูกชิ้น ลูกชิ้นที่เราติดกันแบบติดงอมแงมเลยคือลูกชิ้น
งอมแงมงอมแงมเลย
ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลา
อ่ะ
ดูน้ำมันที่ลูกน้ำมันใหม่ทุกวัน
ลูกชิ้น เนี่ยลูกป้าทวียืนยันด้วยตัวเองเลยว่าน้ำมันใหม่ทุกวันจริง
นี่ป้าทวี
ๆ นี่เห็นไหม
ดูจากสีดูจากสีนะคะยังใสอยู่
สุดๆ นี่อุ้ยนี่ก็จะเที่ยงแล้วนะเนี่ย
ฮะ
น้ำน้ำมันใหม่มากใหม่ทั้งวัน
ไม่ดำเลย
ไม่ดำเลย
เหลืองอ๋อย
เน้นว่าอร่อยมากนะหนู
นี่เพื่อนๆคณะเรา เซฮายา
Say hi
นี่ prop boy กำลังเดินมานี่หล่อ
จันทร์พุธศุกร์อะ
ดูคนเขียน
มาก
ดูคนเขียนนี่ลูกเห็นไหมเนี่ย
นี่นี่ป้าป้าโชว์คนเขียน
โอ้โหคนเขียนคนเขียนหล่อมาก
คนเขียนทำป้ายให้
คนเขียนรับปริญญาซะแล้ว
อ๋อ
จันทร์พุธศุกร์
อร่อยมากนะหนู
จันทร์พุธศุกร์
อร่อยมากนะหนู
อร่อย อร่อยจริงๆค่ะยืนยันดูได้เลยว่า
เอาไม่หิวอยากกินข้าว
ป้าต้องต้องเตรียมลูกชิ้นมาวันหนึ่งเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไหเหรอหม้อ
เบื่อข้าวอ่ะ
ไห
เป็นหม้อเป็นหม้อเลย
เป็นไหเลยทีเดียว
อันนี้อะไรเนี่ยเล่นยกน้ำหนักเหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ยยามันมันขาดอยู่
ไปไปจบรายการกัน
เอาล่ะ
เย้ย
จบรายการไหมอ่ะปาเดินไป
ว้ายสะดุดขอบ
เดี๋ยวก่อน
เอาไว้เอาไว้
ต้องบอกว่าวันนี้พวกเราสองคนก็ต้องขอลาไงอ่ะ
วันนี้พร้อมกันมาพร้อมกันวันนี้พวกเราสองคนต้องขอลากันไป
อ่าเอาไงพูดพูดพูดสวยๆพูดสวย
คนคนละคนละล็อกก็ได้อ่ะ
ก่อน เออ
อ่ะ
วันนี้พวกเราสองคนต้องขอลากันไปก่อนนะคะ
โอเค
ๆสสำหรับรายการอะไรไลฟ์บ๊ายบายอ่ะ
สวัสดีค่ะ
อะอะไรวะ
บ๊ายบาย